โอ้ย โอ้ย สะออนนี่ ก้านอวบแฮงนี่ สวัสดีจ้าทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ ที่เก่าเวลาเดิมหลังเลิกเรียนเนาะ นั่นก็คือป่าผักกูดฝรั่ง แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นแม่น้ำ เป็นทะเลสาบนะจ้ะ บางท่านบอกว่า เอ้า อยู่ใกล้แม่น้ำเป็นหยังคือจั่งบ่เก็บหอยแมงภู่ เก็บปูให้เบิ่งแหน่ ทะเลน้ำจืดจ้ะพี่น้อง ทะเลสาบน้ำจืดเนาะ เขาก็เลยบ่มีหอยแมงภู่ แล้วก็บ่มีปูให้เฮาจับเนาะ มื้อนี้เด้อจ้ะพี่น้อง ก่อนที่สาวแหล่สิเก็บเนาะ สาวแหล่ก็ขอเว้าจักนิดนึงเนาะจ้ะพี่น้อง การเก็บผักกูดของสาวแหล่นี้เด้อจ้ะพี่น้อง มีบางท่านก็ว่าเป็นหยังคือเก็บซ้าแท้ บางท่านก็ว่าเป็นหยังคือเก็บรวบเป็นตาดับแนวแท้ <laughs> หรือว่าเก็บพอให้ได้ความมัน สาวแหล่อยากอธิบายว่าที่สาวแหล่เก็บซ้ารอบแรกนั่นก็คือว่า สาวแหล่เพิ่งจะเคยเก็บผักกูดฝรั่งครั้งแรกเนาะจ้ะพี่น้อง สาวแหล่ก็เลยเก็บซ้า บัดทีนี้พอคลิปต่อมาสาวแหล่กำรวบ นั่นก็คือว่าสาวแหล่ต้องทำเวลาจ้ะพี่น้อง ต้องทำเวลาเนาะ เพราะว่าเฮาหลังเลิกเรียนมันก็บ่ายโมง มันก็เที่ยงครึ่งแล้ว ส่วนสิขับรถมานั่นก็บ่ายโมง แล้วเฮาต้องทำเวลาฟ้าวกลับไปฮับลูกอีกจ้ะพี่น้อง โอ้ <laughs> ก็สิว่า เอ้า คันว่าฟ้าวทำเวลาฟ้าวไปฮับลูก คาแต่เว้าอยู่นั่น เป็นหยังคือบ่เก็บ คาแต่เว้าอยู่นั่น สาวแหล่ขอเว้านิดนึงเด้อจ้ะ อย่าฟ้าวว่าให้สาวแหล่เนาะพี่น้อง สาวแหล่ขอเว้าจักหน่อยนะ นั่งก่อน ตามปกติแล้วนิสัยของสาวแหล่เนาะจ้ะพี่น้อง สาวแหล่สิเป็นคนแคร์ FC แล้วก็แคร์คนรอบข้างหลายที่สุดเนาะพี่น้อง ผู้ใดแนะนำมาสาวแหล่ก็พยายามเฮ็ดให้ตาม เฮ็ดให้ถูกใจ พยายามเฮ็ดตามคำแนะนำ แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดก็บ่ถูกใจทุกคนเนาะพี่น้อง สาวแหล่ก็เข้าใจอยู่ ในเมื่อเฮาเฮ็ด YouTube เฮาก็ต้องทำใจ เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดให้มันถูกใจเบิดทุกคน ก็เป็นไปบ่ได้เนาะจ้าพี่น้อง โอ้ย อย่าฟ้าวเลื่อนหนีเด้อพี่น้อง ก็สิว่าเลื่อนหนีดอก คาตายแต่เว้าก็สิว่าอีกละ สาวแหล่ขอเว้าจักนิดนึงแหน่ก่อนสิพาเก็บ คันสาวแหล่เก็บยาวก็บ่ถูกใจ เก็บสั้นก็บ่ถูกใจ เก็บยอดยาวหลายจั่งซี้ก็บ่ถูกใจ เก็บยอดหัวแต่ป่งจากดินขึ้นมาจั่งซี้ก็บ่ถูกใจอีก เอาจั่งซี้ซะไปเนาะพี่น้อง สาวแหล่ขอจักคลิปแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ขอจักมื้อแหน่ คลิปนี้สาวแหล่ขออนุญาตเก็บตามใจเจ้าของเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> อย่าว่ากันเด้อจ้า ไปพี่น้อง เฮามาลงมือเก็บกันเลยจ้า คันสิให้สาวแหล่เปิดคลิปขึ้นมาโดยที่บ่เว้าเนี่ยมันก็ได้อยู่จ้ะ เปิดคลิปขึ้นมาแล้วก็เก็บเลยเนาะ แต่ว่าเขาเจ้าสิว่าคลิปใบ้อีกละ เปิดคลิปขึ้นมาแม่นเก็บเลย บ่ปากบ่เว้า เขาเจ้าก็สิหาว่าเป็นคลิปใบ้ บ่อยากเบิ่งอีกเนาะจ้ะพี่น้อง อุ้ย ก็อวบแท้ พุ้นน่ะ เบิ่งก้านเขาพี่น้อง ดูยอด ดูก้านของเขา อวบคัก บางท่านก็ว่าเป็นหยังสาวแหล่คือจั่งเก็บกำรวบจั่งซี้ เป็นหยังคือจั่งบ่จ่งไว้จักยอดสองยอดแหน่ คือเก็บเป็นแต่ดับแนวแท้ รับรองว่าบ่ดับแนวจ้ะพี่น้อง เพราะว่าสาวแหล่บ่ได้เก็บเบิดทุกกอเนาะ และอีกอย่างหนึ่ง มันเต็มอยู่พุ้นนะ เขาบ่มีการดับแนวจ้ะพี่น้อง แล้วคลิปนี้สาวแหล่สิเก็บสองแบบเด้อจ้ะ เพราะว่าแบบน้อยๆจั่งซี้สาวแหล่สิเอาไปดองเนาะพี่น้อง แบบยาวจั่งซี้สาวแหล่ก็สิเอาลวก เพราะว่าตามที่สาวแหล่กินแล้ว ก้านมันแซ่บกว่ายอดพี่น้อง แต่ว่าคันสิยาวจั่งซี้ มันก็กินได้อยู่ แต่สาวแหล่บ่เก็บเอาเนาะ สาวแหล่สิหายอดที่มันน้อยๆจักหน่อย สาวแหล่กำรวบนี่บ่ต้องย้านว่าเขาสิดับแนวเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ขอเก็บตามใจเจ้าของมื้อหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย อย่าว่ากันเด้อ ทางนี้อ่อนคักจ้ะพี่น้อง นี่อ่อนนะ ทั้งอ่อนทั้งอวบเลยจ้ะ โอ้ สะออนก้านนี่ โอ้ย โอ้ย สะออนนี่ ก้านอวบแฮงนี่
Låter som den her alle døgnet.
เออ แล้วก็วิธีการเก็บเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วแต่เฮาเนาะ ว่าเฮามักแบบใด เฮามักกินก้านหรือเฮามักกินยอด หรือว่าเฮามักกินแบบดอกหัวแต่โป่ง ยอดหัวแต่โป่ง แต่สำหรับสาวแหล่นะ ตามที่สาวแหล่กินมาเนาะพี่น้อง ก้านเขาสิแซ่บกว่ากันเด้อจ้ะ สาวแหล่สิหักออกยาวๆ จั่งซี้เนาะ ยอดอวบแฮง อวบแฮงจ้ะพี่น้อง ยอดอวบมาก โอ้ มื้อนี้ยอดงามคักพี่น้องเอ้ย สาวแหล่ก็สิพอแล้วจ้ะพี่น้อง ล้นละ โอ้ โอ้ ก่อนสิออกไป เอาจักบาทกันจ้ะพี่น้อง ยอดมันใหญ่มันอวบเนาะ เสียดาย สาวแหล่เล็มเอาซุมจั่งซี้ก่อนพี่น้อง เอาไปดองก่อน โอ้ บ่มีหม่องใส่แล้ว
Den er full.
Ja, den er full. ดองแล้วเฮานั่นเอามากินกับป่นเนาะพี่น้อง หรือว่ากินกับตำบักหุ่งเนาะ จั่งสิแซ่บนี่ ตำแครอท โอ้ พอแล้วพี่น้อง เอาบ่ไหวแล้ว เอาอีกจักบาทกัน <laughs> Jeg skal gå ut nå, men jeg ser jeg kan ikke slutt. สาวแหล่อาจสิเว้าภาษาโนดบ่ถืกก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้อง
Den er full og detter ut igjen.
Ja, den er full. มันยอดมันอวบเนาะก็เลยหยุดบ่ได้ พอพี่น้องพอพออีหลีแล้วพุ่นนะ Tusen takk. พี่น้องสังเกตเบิ่งยอดเขาเลยจ้ะ ยอดก้านเขานะอวบคัก นี่คือเป็นคลิปเก็บตามใจเจ้าของเด้อจ้ะสาวแหล่สิเก็บจังซี่ล่ะ
มื้อนี้สาวแหล่ฟ้าวเก็บฟ้าวกลับเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าสิฟ้าวไปล้าง ผักกูดแล้วก็ สิเตรียมการดองแล้วก็ ลวกแช่ช่องฟรีซเนาะจ้ะเพราะว่ามื้ออื่นวันเสาร์เนาะ ลูกบ่ได้ไปโรงเรียนสาวแหล่ก็สิงดเข้าป่าหยุดราชการ1วันโอ้2วันพี่น้อง หยุดราชการ2วันนั่นก็คือเล่นกันกับลูกอยู่บ้านเนาะใช้เวลาอยู่กับลูกในวันหยุด สาวแหล่ก็เลยสิเก็บเอาแค่ตะกร้าเดียวแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันหลายอยู่จ้ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้ นี่คือครั้งแรกเด้อจ้ะพี่น้องนี่ครั้งแรกที่สาวแหล่สิลอง ดองผักกูดสามรสตามคำแนะนำ FC เด้อจ้ะพี่น้อง แล้วก็คันถามว่าดองเป็นบ่สาวแหล่บ่เป็นหยังจ้ะ ดองว่าเป็นก็ต้องเป็นเนาะเพราะว่าซุมื้อนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างกันเฮาเฮ็ดบ่เป็นนะเฮา search ใน YouTube ใน Google เขาก็มีบอกเนาะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย